ลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นกล่าวความแสดงความยินดีในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับ โดยมี ลำดับรายชื่อดังต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่ง ท่านเป็นตัวแทนจากบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งนะครับ เรียนเชิญท่านดรทรงวุฒิชนะภัย ที่ปรึกษาทางด้านแรงงานสัมพันธ์บริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งนะครับ ขึ้นกล่าวเป็นเกียรติบนเวทีด้วยครับ เรียนเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตสวัสดี น้องๆผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เอ่อ สวัสดีท่าน อธิบดีอธิบดีกรมสวัสดิและคุ้มครองแรงงานท่านนิยม สองแก้วนะครับผู้อำนวยการสำนักงานแรงงาน สัมพันธ์ท่านรัตเกล้าชาวลิตครับ และ ท่านสุเทพท่านมานิตและรุ่นพี่ อดีตกรรมการสหภาพแรงงาน ในวันนี้ครับก็ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต แสดงความยินดีและชื่นชม กับ หน่วยงานของสหภาพแรงงานและพวกเราทุกท่านนะครับที่สามารถ ดำเนินการจัดการประชุมใหญ่ในครั้งนี้ได้ นะครับ ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งครับผมเองในฐานะที่เป็นพนักงาน Honda เหมือนกัน นะครับ ก็เกษียณอายุไป เรียบร้อยแล้ว นะครับเพียงแต่ว่ายังมีโอกาสที่ ให้ผมมารับใช้ พวกท่าน นะครับโดยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา ทั้งฝ่ายบริหารและก็ฝ่าย ขออนุญาตเรียกว่าเป็นลูกจ้าง นะครับ ถามว่า มีความสุขไหมในวันนี้ ต้องขออนุญาตครับว่ามีความสุขมาก หลายๆปีที่ผมทำงานใน Honda โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ทำงานในส่วนงานของ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ผมจำได้เสมอครับว่าถ้ามีการประชุมใหญ่ ก็จะมีผม นะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของบริษัททุกครั้ง นะครับ หลังจากห่างหายจากการทำงานในการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ นะครับในส่วนของ Honda เป็นระยะเวลา ระยะเวลาประมาณเก้าปี นะครับโดยที่ผมต้องไปทำงานในส่วนงานที่ติดต่องานระหว่างประเทศ นะครับก็จะเห็นความแตกต่าง แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างเลยนะครับก็ขออนุญาตยืนยันว่าก็คือพวกน้องทุกคน และกรรมการสหภาพทุกคนที่ยังคงรักษาไว้ซึ่ง วัฒนธรรมประเพณีที่ดีของพวกเรา ดังนั้นนะครับในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามบริษัทผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายในเรื่องโควิด ที่ทุกคนทราบดี นะครับ ในนามของบริษัทที่เป็นตัวแทนเราก็มีความตั้งใจครับที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้พวกเราเนี่ย สามารถยืนอยู่ได้ และดำรงอยู่ได้ เมื่อสังคมให้เรา ต้องการให้เราดำรงอยู่ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าพวกท่านจะจัดการประชุมใหญ่อย่างไรก็แล้วแต่จะเป็นออนไลน์ หรือไม่ออนไลน์ นะครับ ผมก็ยังคงให้การสนับสนุนพวกท่าน เสมอตราบใดที่ยังคงเป็นพนักงาน Honda เหมือนพวกท่าน เช่นเดียวกัน นะครับณโอกาสนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ น้องๆทุกท่านนะครับที่ แสดงความจริงใจและให้ความร่วมมือ นะครับในการรักษาระยะห่าง นะครับ และดูแลตัวเอง นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อองค์กรของเราให้เดินหน้าต่อไป ผมคงไม่สามารถที่จะพูด ให้มันยืดยาวไปได้มากกว่านี้ว่าการรวมกันแล้วต้องเป็นอย่างไรระหว่าง ฝ่ายขายและฝ่ายโรงงาน แต่อยากจะยืนยันอย่างหนึ่งครับเราคือบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำ นะครับแล้วเราจะต้องยืนหยัด ทำให้สังคมได้รับการยอมรับในสินค้า นะครับในตัวพนักงาน ที่เราทำเพื่อสังคม ที่ดี ของประเทศไทยและทั่วโลก ในท้ายที่สุดนี้ครับ ในนามของฝ่ายบริหาร ขอขอบคุณกรรมการสหภาพทุกๆท่าน ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ และขอให้การดำเนินกิจการกิจกรรม ในวันนี้และต่อๆไปในอนาคต สำเร็จลุล่วงนะครับ ปราศจาก อันตราย ไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ และขอย้ำนิดเดียวครับ ขอให้ประชุมอย่างมีความสุข ปลอดภัย กลับบ้าน อย่างปลอดภัยและ อยู่ใน Honda อย่างมีความสุขตลอดไปครับขออนุญาตขอบคุณครับ